สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวนาที่เคารพทุกท่านครับ พบกันเช้าวันนี้ 28 สิงหาคม 2568 ตี 5 ครับ วันนี้ก็มีเรื่องมา บอกชาวนาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้ 28 สิงหาคม 2568 บอร์ด ธกส.จะมีการประชุม เพื่อเตรียม การโอนไร่ละพันช่วยชาวนานะครับ ตามที่มีมติคณะรัฐมนตรี อนุมัติงบประมาณอนุมัติโครงการแล้ว ให้ช่วยชาวนาไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน10 ไร่ทั้งนาปีและนาปรังนะครับ วันนี้แหละครับวันที่ 28 สิงหาคม 2568 บอร์ด ธกส.ประชุมกัน หลังจากบอร์ด ธกส.ประชุมกัน ก็ คงจะมีการ เปิดเผยออกมาถึงผลการประชุมและ แผนการโอนเงินไร่ละพันชาวนานะครับ ครัวเรือนละไม่เกิน10 ไร่สูงสุด 10,000 บาทนะครับ ก็รอฟังข่าวต่อไปครับว่าหลังประชุมบอร์ด ธกส.แล้วแผนการโอนจะโอนเมื่อไหร่ยังไงครับ ขณะที่ชาวนามีความหวั่น มีความหวาดกลัวแอปทางรัฐนะครับ กลัวว่าจะได้เงินช้าเพราะแอปทางรัฐ เพราะอะไรครับ ก็มีข่าวว่าจะให้ชาวนา ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเกี่ยวกับข้อมูลการประกอบอาชีพนะครับ ทีนี้ ถ้าไปลงทะเบียนเกี่ยวกับแอปทางรัฐอยู่นั้น ชาวนาเกรงว่ากว่าจะโอนได้เนี่ยคงจะได้เงินช้า ถ้าได้เงินช้าเนี่ยก็จะเป็นการช่วยเหลือไม่ทันท่วงที เพราะชาวนาอยากจะได้เงินช่วยเหลือแล้วตอนนี้ แต่ว่าถ้ามีการลงทะเบียนแอปทางรัฐ อยู่มันก็จะทำให้ช้า ก็เกิดความหวาดหวั่นว่าจะได้เงินช้าจากแอปทางรัฐนะครับ ประเด็นแอปทางรัฐนะครับมันมีข้อมูลอย่างนี้นะครับ คือเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2568 มีหนังสือด่วนที่สุดจากสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแจ้งไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เรื่องโครงการสนับสนุนไร่ละพันนาปีนาปรังนี่แหละ ก็ ในหนังสือนี้ก็ แจ้งให้ รัฐมนตรีแจ้งให้กระทรวงเกษตรทราบ เกี่ยวกับความเห็นประกอบการขออนุมัติไร่ละพันนาปีนาปรังนี่แหละความเห็นประกอบของกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์สำนักงบประมาณนี่แหละ นะครับ แล้วก็ให้ กระทรวงเกษตร กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันดำเนินการจ่ายเงินชาวนาไร่ละพันนี่แหละครับ แล้วก็ ในหนังสือด่วนที่สุดเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2568 สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีถึงกระทรวงเกษตรนี้ได้ มีส่วนหนึ่งพูดถึงเรื่องแอปทางรัฐโดยพูดว่าดังนี้ครับ ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาถึงความเหมาะสม และเป็นไปได้ในการกำหนดให้เกษตรกร ลงทะเบียนการประกอบอาชีพผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เพื่อให้ภาครัฐมีฐานข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วน และสามารถนำไปใช้ในการติดตามและจัดทำแผนปรับเปลี่ยน การเพาะปลูก ของเกษตรกร ให้เหมาะสมและสอดคล้องกับศักยภาพของแต่ละพื้นที่เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกร ลดรายจ่ายและเพิ่มผลผลิต และมีรายได้เพิ่มขึ้นได้ยั่งยืนต่อไป ก็คือสรุปสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กระทรวงเกษตร พิจารณาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถึงความเหมาะสมและความเป็นไปได้ที่จะให้เกษตรกรลงทะเบียนแอปทางรัฐลงทะเบียนในการประกอบอาชีพนะครับ ซึ่งตัวนี้ จะส่งผลต่อการโอนไร่ละพันช้าหรือไม่อย่างไงก็ต้องรอติดตามข่าวจากภาครัฐต่อไปนะครับเรื่องนี้นะครับ เรื่อง ชาวนาจะได้ลงทะเบียนแอปทางรัฐนี่แหละครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ มาพูดคุยกับพี่น้องชาวนาเช้าวันนี้ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนถ้ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องการโอนไร่ละพันวันไหนยังไงแอปทางรัฐจะทำให้ได้เงินช้าหรือไม่ ภายในวันสองวันนี้ก็คงจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาชี้แจงต่อไปจะตามข่าวมาเล่าให้ฟังนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ